Cat and Cher สวัสดีครับผมเชอร์ cat&cher ครับผมมาอยู่กับผมเชอร์นะครับ ก็ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะสำหรับวิดีโอที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่าจะอัดเป็นวิดีโอสุดท้ายแล้วก็จะแบบไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็ขอโทษที่ทำให้ตกใจด้วยนะครับ ก็กลับมาแล้วเองนะเรามาทำอย่างอื่นมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำแบบให้มันออกมาดีได้เองนะก็เลยกลับมา cast เกมแล้วเราก็คิดถึงทุกคนด้วยนะครับ ผมก็คิดถึงทุกคนนะครับเลยกลับมาทำดีกว่าเนอะครับผมแล้วก็ขอบคุณคุณแชงด้วยนะอุตส่าห์มาคอมเมนต์เลยนะ ก็แบบก็ทำให้มีกำลังใจอยากกลับมา cast ต่อนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่แบบติดตามกันมานะตอนนี้ก็คนติดตามก็ 4,500 กว่าคนแล้วเนอะโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำการเก็บเลเวลของ crusader ตอนช่วงเป็น sword เนอะ การเก็บเรื่องของ crusader ตอนช่วงเป็น sword crusader มันดีอย่างนะครับมันไม่ต้องเล่น job 50 ก็ได้นั่นเองนะ มันสามารถเล่น job 40 ได้อย่างนี้เลยเนอะอัพ job 40 อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครมีเวลาเนี่ยก็สามารถเล่นเยอะ job 50 ได้ อ่ะ แต่ส่วนใหญ่ skill ที่เราใช้ของ crusader เนี่ย เราใช้แบบ Holy Cross และ Spear Quick นะครับ มันก็เลยแบบไม่ค่อยใช้ skill ของ ตอนช่วง swordman สักเท่าไหร่เนอะ ก็เลยผมก็เลยเล่น job 40 นะครับ ยกเว้นถ้าเล่นเป็น Knight ถ้าเล่นเป็น Knight ต้องเล่น job 50 เลยนะครับ เพราะเราต้องอัพแบบอย่างเช่น swordman เต็ม แล้วก็ two hand sword mastery เต็มนะครับ อัพเต็มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมันต้องอัพ ไอ้นี่เต็มอีกนะครับ ต้องเล่น job 50 เลยถ้าเล่น Knight นะ ถ้าเล่น crusader 40 ได้ โอเค ถ้าใครมีเวลายาวๆนะครับอยากให้เราเก็บแบบ perfect เล่น job 50 เลยนะครับ จะได้แบบเนียนกริบเลยนั่นเองนะ แต่ผมแบบเร่งๆไง อยากแบบเป็นครูเร็วๆนะครับ ก็เลยแบบเล่น job 40 เลยนั่นเองนะ แล้วก็การเก็บเลเวลของช่วง swordman ตอน crusader นะครับ ก็ต้องเก็บเลเวลจาก training ground อ่ะ ต่อให้ได้เลเวล20 24นะครับ ให้ได้เลเวล24นั่นเอง อ่ะ แล้วถ้าใครแบบ เก็บเลเวล training ground ไม่เป็นนะ ก็บอกผมนะ ผมจะทำวิดีโอมาให้นั่นเองนะ บางมันมีเทคนิคนะครับ เทคนิคเก็บเลเวลจาก training ground อ่ะ ให้ได้เลเวล24นั่นเองทำไมจะต้องเก็บเลเวลให้ได้24 ถูกไหม เพราะว่าแบบมันเป็นอย่างนี้ครับ อย่างเช่นเราออกมาจาก training ground นะครับ แล้วเลเวลเราน้อยกว่า 24 เนี่ย เราจะไม่แบบสามารถใส่อาวุธอย่างนี้ได้ อย่างเช่นใส่ อย่างเช่นใส่ กาดิอุสนะครับอย่างเช่นใส่กาดิอุสเนี่ยกาดิอุสเนี่ยมันต้องการเลเวล24นะครับเราออกมาเลเวล24เนี่ยก็สามารถใส่กาดิอุสได้เลยเนอะไม่ต้องมาเก็บเลเวลข้างนอกเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบใส่ออกมาแล้วก็บวกได้เลยนั่นเองแล้วเลเวล training ground มันมีเทคนิคในการเก็บด้วยนะ มันมีเทคนิคในการเก็บนะครับแบบเก็บแป๊บๆก็24แล้วนั่นเองแต่ถ้าใครแบบอยากรู้เนี่ยก็คอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวผมทำให้นะครับอ่ะเพราะเหตุนี้แหละต้องเลยต้องเก็บแล้วให้ได้24นั่นเองอ่ะพอออกมาจาก training ground 24แล้วเนี่ยก็มาที่ map นี้เลยครับ มาที่ map กิฟเฟนนั่นเองนะเลี้ยวเข้าไปในดันกิฟเลยนะครับผม ก็คือไปตีตัวเห็ดม่วงแหละ ตัวเห็ดม่วงเนี่ยให้ EXP ดีมากเลยนะครับในช่วงแรกๆนั่นเองนะแล้วทำไมต้องมาตีเห็ดม่วงถูกไหม เพราะว่าแบบเห็ดม่วงเนี่ย เลือดมันน้อยนะครับเลือดมันน้อยแล้วมันมีของอย่างหนึ่งที่แบบมีราคาอยู่นั่นเอง มันคืออะไรรู้ไหมมันคือยาฟ้าครับ ไอตัวเห็ดม่วงอ่ะ มันตกไอ้นี่เขารับกันหน้าดันเลยเนอะ แบบยาฟ้าเนี่ยเขารับกันไป10,000แล้วนะครับ คือเก็บเลี้ยวไปแล้วก็ขายยาฟ้าไปนะครับ รวยเอาเงินก่อนนะครับเก็บเลี้ยวไปเอาเงินไปนั่นเอง แล้วแบบแล้วตอนเป็น swordman มันดีอย่างนะครับมันมี skill ไอ้นี่ มันมี skill Magnum Blade นะครับ อัพให้เต็มเลยก็ได้นะหรืออัพไว้9ก็ได้นะ9หรือ10ก็ได้นะครับถ้าอัพไว้9เล่น job 50เนี่ยก็อัพโพโบกับอินดูเต็มเลยก็ได้นะแต่ผมอัพอย่างนี้แหละอัพ Magnum Blade เต็มเลยนะครับมัน Magnum Blade มันอย่างนี้ ลาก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 มานะครับลาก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 เอากองนี้ก่อนตุ้ม ตายเรียบเลยนะครับตอนเป็น swordman ก็แบบ Magnum Blade ทีเดียวตายได้นะ ลากลากมาเยอะแล้วก็ Magnum Blade เลยนะครับ ยาฟ้าตกแล้วก็เก็บนะยาฟ้าแพงมากเลยนะครับ ถ้าแบบแอดถ้าแบบ high class มันเข้าเนี่ยยาแอดมันราคาแพงนะครับผมว่าพุ่งกระฉูดแน่เลยเนี่ย ผมว่าราคายาฟ้าเนี่ยพุ่งกระฉูดแน่ขอโทษนะเมื่อกี้นี้อ่ะพุ่งกระฉูดแน่เลยนะครับ ราคายาฟ้าตอนนี้แบบยังไม่เข้าก็ราคาเป็นหมื่นแล้วนั่นเองนะ ก็ดีมากๆเลยแหละนะครับแล้วก็เก็บเห็ดม่วงเนี้ยให้ได้เร็ว40นะครับเก็บเร็วเห็ดม่วงแบบ เร็วๆนะลาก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 แล้วก็แบบ Magnum Blade อะไรอย่างนี้นะเพื่อเร็วๆนะครับ อุ๊ยอ๋อผมลืมไป เห็ดม่วงมัน drop ใบบูด้วยนะครับ ตุ่ม แต่ยาฟ้าตกยากหน่อยนะครับต้องลากเป็นกลุ่มเยอะๆมันมีใบบูด้วยนะครับมันมีใบบูมียาฟ้า ด้วยนั่นเองนะ ก็แบบมาเก็บเลเวลแล้วก็หาเงินไปด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็พอเก็บเลเวลจนเลเวล40แล้วเนี่ยเราก็ไปอีก map นึงครับ ไปอีก map นึง โอเค map นั้นก็คือ map พายอนพารวยครับพายอนนี่พารวยตลอดเวลาเลยนะโอ้โห โอ้โหตั้งแต่ชั้น2ขึ้นไปอ่ะเงินทั้งนั้นเลยนะครับ เงินแบบเงินเต็มไปหมดเลยนั่นเองเราไปพายอนทำไมถูกไหมเราไปพายอนเพื่อไปตีโซฮีครับและการมาโซฮีอ่ะลืมอัพ DEX ไว้ประมาณ 30-40 นะเพราะโซฮีมันฟรีมันสูงเหมือนกันเนอะมันฟรีมันก็แบบค่าหลบหลีกของโซฮีมันสูงนะครับก็ควรอัพไว้แบบ สัก 30-40 นะครับ DEX นะอัพ DEX นะ อัพสัก 30-40 นะครับและโซฮีมันตีเบาก็ไม่ต้องกลัวมันตีเราเจ็บนะครับโซฮีตีละร้อยกว่าถ้าแบบใส่ของป้องกันเยอะๆก็โดนทีละ60เองนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวแบบจะปั๊มเยอะเองเดี๋ยวพอหลังๆเนี่ยรับ AGI มาหน่อยเนี่ยแล้วก็หลบมันได้แล้วนะครับ แล้วก็โซฮีไป map โซฮีทำไมถูกไหมไป map โซฮีก็เพราะว่าแบบ มันมีการ์ดโซฮีตกนะครับ การ์ดโซฮีแพงนะครับแล้วก็ได้เลเวลด้วยเองโซฮีเนี่ยให้ job ดีนะครับถ้าเรากดแบบ EXP เนี่ยกดแบบ VP นะครับ VP ถ้าเราเติมมัน VP รายเดือนอ่ะเราก็ได้ค่า EXP มันแบบเพิ่มขึ้นนั่นเองจะได้ตัวละประมาณ 1,000 นะครับทั้ง job แล้วก็ EXP ด้วยค่าประสบการณ์ด้วยนั่นเองนะ มันก็ job เร็วอ่ะ แล้วก็สามารถเก็บโซฮีได้ถึงแบบ เลเวล 50 กว่าๆเลยนะ 50-60 ได้เลยนะครับโซฮีอ่ะ50-60 ได้เลยนะแล้วก็เก็บเลเวลยัน job เก็บโซฮียัน job 50 ได้เลยนะ แล้วก็อะไรล่ะแล้วถ้าแบบของแรงมันตกเนี่ยอย่างการ์ดโซฮีตกนะครับ อย่างการ์ดโซฮีตกนะครับก็แบบขายได้หลาย M เลยนั่นเองนะขอโทษที่สุดไปนะครับก็อย่างการ์ดโซฮีตกเนี่ยขายได้หลาย M เลยแล้วโซฮีมันไม่ได้ตกแต่การ์ดด้วยนะ มันตกไอ้นี่ด้วย มันตก มัฟด้วยนะครับมัฟตอนนี้ก็ขายได้ไม่เท่าไหร่หรอกแต่การ์ดมันอะแพงมากเลยนั่นเองนะแล้วเราก็อย่าลืมแบบเคลือบธาตุลมไปด้วยนะถ้ามีเคลือบธาตุลมอ่ะเคลือบธาตุลมเลยนะครับ เพื่อล่าแบบมัฟล่าการ์ดของโซฮีแล้วก็อะไรอีกล่ะ แล้วก็มีนี่ มัน drop ตาวิ่งด้วยเองนะครับ มัน drop ตาวิ่งด้วยเองนะเข้ามาที่นี่นะครับ ตาวิ่งก็ขายได้อันแล้วประมาณ 800-900 นี่ผมถึงชั้นโซฮีแล้วนะโซฮีก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่อยู่ชั้นนี้เอง เขาก็มาล่ามัฟล่าการ์ดโซฮีกันนะครับ ก็ประมาณนี้นั่นเองเนะการ์ดโซฮีตอนนี้ก็ขายได้ 2M กว่าเลยนะ แล้วก็ส่วนใครที่แบบ ไม่เอาขี้เกียจหาเงินแล้วอ่ะแบบพอ job 40 แล้วมันขึ้นยากแล้วตอนไป job 50 มันขึ้นยากอะไรอย่างนี้ครับก็ไปอีก map นึงนั่นก็คือ map อโยธยาเองนะไปตีตัวแมวใบไม้นะครับมันชื่อว่าอะไรนะ ผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับ มันเป็นแมวใบไม้นะครับ มันให้ job ค่า job เนี่ยสูงมากเลยเนอะถ้าเราแบบกดเร่ง job ไปด้วยอ่ะ แล้วไปตีมันนะครับ ก็แบบ job ก็จะขึ้นแบบพรวดพรวดพรวดเลยนั่นเองนะ แต่ต้องทำแบบ ทำภารกิจมันก่อนนะครับ เรียกว่าทำ quest ดันมันก่อนอ่ะถึงจะเข้าไปได้นั่นเองนะแต่ผมก็แนะนำว่าโซฮีนั่นแหละเก็บกัน job 50 เลยนะครับ มันได้เงินได้เวล แล้วแบบพอเราเป็นอาชีพเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาของของโซฮีอ่ะ ไปขายแล้วก็ทำทุนได้นั่นเองนะ ตอนช่วงแบบเป็น swordman อะไรอย่างนี้นะ โอเค ก็แบบ มีอะไรอีกล่ะ แล้วพอถ้าไป ไอ้ map อยุธยาเนี่ยเพื่อไปเก็บ job เนี่ย มันเร็วก็จริงนะ แต่มันไม่ได้เงินเลยนั่นเองนะ สำหรับคนเล่นใหม่ก็ควรเก็บตามผมนะ ไป map เพจก่อนแล้วก็มาโซฮีนั่นเอง เก็บไปเรื่อยๆนะครับ จนเราได้ขยะของมาเยอะเนี่ยแล้วก็ขายเพื่อทำทุนตอนเป็นได้ซื้อของตอนเป็น crusader ได้เองนะ แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ ก็มีเท่านี้เนอะแล้วก็ช่วงวิดีโอหน้าครับผมจะพาไปเก็บเลเวล ตอน 50-60 ของ crusader นั่นเองนะว่า crusader ตอนช่วง 50-60 เนี่ย เก็บเลเวลที่ไหนต่อนั่นเองนะ จาก swordman แล้วก็มาเป็น crusader เนี่ย ก็ส่วนใครที่อยากเปลี่ยนอาชีพ crusader ไม่เป็นเนี่ย ใน Google กับ YouTube มันมีแล้วนะ โอเค แล้วก็เจอวิดีโอหน้านะครับ ก็ขอขอบคุณที่ดูจนจบนะ แล้วก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันมานะ ก็หวังว่าติดตามกันต่อไปเนอะเจอวิดีโอหน้านะครับวิดีโอนี้ออกไปแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดดิ่งด้วยนะผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Cat and Cher.